น้องทำมาให้ก็ใส่ตลอด ยิ่งฟังยิ่งเขินพระเอกดัง เล่าความหมายตัวอักษร BL บนสร้อยข้อมือแทนใจ ถือเป็นคู่รักสุดน่ารักอีกคู่ที่มีแฟนๆติดตาม และคอยลุ้นเอาใจช่วยความรักของทั้งคู่กันมากมายสำหรับอาเล็กธีรเดชและโบเมลดา ซึ่งยิ่งนานวันก็ยิ่งหวานขึ้นหวานขึ้น ล่าสุดหนุ่มอาเล็กก็โดนถามถึงสร้อยข้อมือสุดน่ารักที่ใส่ติดตัวตลอดเวลาซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าสาวโบเป็นคนทำให้ เป็นสร้อยที่ข้อมือที่มีตัวอักษรย่อ BL พร้อมเล่าความหมายแบบเขินๆว่า B ก็โบไง L ก็เล็กไง น้องทำมาให้ก็ใส่ตลอด แต่ถ่ายละครก็ถอดออก ก็น่ารักดีเอามาใส่คู่กัน ทางรายการของเราก็ขอยินดีและขอเอาใจเชียร์ลุ้นคู่รักคู่นี้ให้หวานซึ้งแบบนี้ไปตลอดนะคะ